Welcome to AIM Online.
วันนี้ AIM Online จะพูดถึงประโยชน์ของกล้องไทม์แลปในการนำไปประยุกต์ใช้ในงานด้านต่างๆ กล้องไทม์แลปคืออุปกรณ์ที่จับภาพในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า และสร้างลำดับวิดีโอที่แสดงเหตุการณ์หรือกิจกรรมในเวอร์ชันที่เร่งขึ้นในช่วงเวลาที่ขยายออกไป การถ่ายภาพแบบเหลื่อมเวลาถูกนำมาใช้ในด้านต่างๆ รวมถึงการก่อสร้าง การถ่ายภาพทิวทัศน์ และการถ่ายภาพภาพยนตร์ กล้องไทม์แลปมีประโยชน์ในโครงการก่อสร้าง ด้วยกล้องเหล่านี้ผู้จัดการโครงการสามารถติดตามความคืบหน้าของการพัฒนาอาคารหรือโครงสร้างพื้นฐานได้โดยไม่ต้องปรากฏตัว สิ่งนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งในไซต์ก่อสร้างขนาดใหญ่ที่อาจไม่สามารถติดตามทุกแง่มุมของโครงการได้ กล้องยังสามารถแสดงหลักฐานในกรณีที่มีข้อพิพาทหรือข้อเรียกร้อง ช่วยให้ผู้รับเหมาพิสูจน์ได้ว่าตนปฏิบัติตามกำหนดเวลา มาตรฐานความปลอดภัย และการควบคุมคุณภาพ กล้องไทม์แลปมีประโยชน์ในการจับภาพปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น พระอาทิตย์ขึ้นและตก การเคลื่อนที่ของดวงดาว และการก่อตัวของเมฆ กล้องเหล่านี้ช่วยให้ช่างภาพสามารถจับภาพเหตุการณ์ที่ปกติจะเกิดขึ้นช้าหรือมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และนำเสนอภาพในลักษณะที่น่าดึงดูดและสวยงาม ภาพเหล่านี้สามารถใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางศิลปะ เช่น การถ่ายภาพทิวทัศน์หรือการสร้างภาพยนตร์ และสามารถให้มุมมองที่ไม่เหมือนใครเกี่ยวกับโลกธรรมชาติ กล้องไทม์แลปสามารถใช้ในการศึกษาการเจริญเติบโตและการพัฒนาของพืช นักวิจัยสามารถใช้กล้องเหล่านี้เพื่อจับภาพการเติบโตของพืชในช่วงหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน ทำให้พวกเขาสามารถสังเกตและวิเคราะห์ระยะต่างๆ ของการเติบโตและการพัฒนาได้ สิ่งนี้มีประโยชน์ในการศึกษาสรีรวิทยาของพืชและในการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรใหม่ๆ บริษัท AIM Group จำกัด เราจัดจำหน่ายพร้อมทั้งช่วยออกแบบ และมีบริการงานติดตั้ง ระบบกล้องไทม์แลปสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อฝ่ายขายโทร 063-879-9917